ผมอาจารย์โจเซฟเอง วิทยากรและผู้เขียนหนังสือปลุกยักษ์ปรับคลื่นเปลี่ยนชีวิต หนึ่งในทีมโค้ชเชียร์ลีดดิ้งทีมไทยแลนด์ชุดคว้าแชมป์เอเชียจากประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันแปด ในมือของผมก็คือ เอเวอร์ไนน์ อเวล่าโซฟ สบู่ก้อนนี้นะครับ บำรุงใบหน้าแล้วก็ดูแลผิวพรรณ หลายท่านที่เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระ มีจุดด่างดำหมองคล้ำ ใช้สบู่เอราโซฟแล้วดีขึ้นทันที แต่ที่ผมสนใจก็คือ มีพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งที่ผมรู้จักนะครับ เป็นติ่งเนื้อตามใบหน้า ผมก็เห็นพี่เขาเนี่ยไปจี้ติ่งเนื้อน่ะ ดูแล้วน่ากลัวมาก คิดในใจว่าขออย่าให้ฉันเป็นเลยนะครับ ปีที่แล้วครับมีติ่งเนื้อเกิดขึ้นในตัวผม นะครับ เกิดที่ไหนไม่เกิด เกิดตรงรักแร้ข้างซ้าย เจ็บมากในตอนแรก แล้วพอมันโผล่ออกมามันยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ แต่ดีที่มันไม่เจ็บนะ แต่อายไม่รู้จะปรึกษาใคร พอเห็นพี่เขาใช้นะครับ ก็เลยทดลองใช้ก้อนแรกนะ จากที่มันก้อนใหญ่มาหืบมานะฮะ ตอนนี้เหลือเท่านี้ครับ ในสบู่ก้อนนี้มีสารสกัดสำคัญถึง สิบเก้า ชนิด จุดเด่นๆก็คือจะมีสารสกัดจากน้ำผึ้งของเกาะเซจู ที่จะช่วยดูแลผิวพรรณและก็เซลล์ที่เกิดใหม่ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีน้ำมันไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน sweet almond น้ำมันถั่วดาวอินคา น้ำมันมะพร้าว สมุนไพรไม่ว่าจะเป็นไพลขมิ้น เปลือกมังคุด ว่านสาวหลงนะครับ และ อื่นๆอีกหลายหลายตัว ซึ่งผมจะแนบไว้ท้ายคลิป ถ้าสนใจอยากจะมีผิวพรรณที่ดี เรียบเนียนไร้ติ่งเนื้อเหมือนผม ทักมานะครับ